ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบอ่ะตามนี้ อ่ะอายุสิบสอง
ก็
ไม่เรียนละ
ตอนเป็น ตอนเป็นเด็กๆเหรอคะตอนเป็นเด็กๆก็ เป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งคนชอบพึ่งตัวเอง ก็ การค้าขายมันหาเงินง่าย ใช่ไหมกลับจากโรง
แล้วตอนนั้นตอนนั้นพี่ทำอะไรเริ่มขายอะไร
ตอน อยู่กับพ่อตอนที่อยู่บ้านนะคะ
อ่า
ก็เล็กๆก็ไปรับขนมปังมาขายก็อันกำไรอันสลึงก็โอ้ดีใจแล้ว
แต่ตอนนั้นพ่อเสียแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อยังอยู่ใช่ไหม
พ่ออยู่พ่ออยู่ตอนจนอายุเยอะแล้วพ่อตายเมื่อตอนอายุหกสิบห้า
อ่า อ่า
ก็ก็ไปขายกลับจากโรงเรียนก็ขายขนมปัง แล้วก็ขายข้าวโพดปิ้งเสาร์อาทิตย์ก็ขายข้าวโพดขายกล้วยเชื่อม
ไปรับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ไปไปรับมาไอ้ข้าวโพดกับกล้วยก็ไปซื้อจากสี่แยกมหานาคมาทำเอง
ปิ้ง แล้วมันปิ้งเอง
ใช
ตอนอายุสิ่บสองเนี่ยเหรอ
ค่ะทำงานมาตั้งอายุเจ็ดขวบ
โอ้โห
เพราะว่ารับจ้างข้างบ้านหิ้วถุงโอเลี้ยงไปขายของวงสุนทราภรณ์สุนทราภรณ์จะรู้จักหมดทุกคน เพราะว่าคุกคีอยู่เลยนั้นเพราะว่าจะไปส่งกาแฟส่งโอเลี้ยงไปซื้อเบอร์เกอร์ซื้อแฮ
อ่า เพราะว่าเขาเล่นไพ่กันใช่ไหมต้องเอาเลี้ยงอ๋อสอบ
ปลาเขาซ้อมมันตี ซ้อมมันตีเออแล้วก็เรื่อยๆมาก็เรียนหนังสือก็เรียนได้ค่อนข้างจะดีมาก
แต่ไม่เรียนต่อ
ก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าคิดว่าออกมาค้าขายอะไรพวกนี้ดีมันดีกว่าแล้วก็
ดีกว่า เห็นย่าบอกเรียนเก่งมากเลย
ทำงาน
เรียนที่หนึ่งตลอด
อ่าก็เรียนบัญชีชอบบัญชีชอบตัวเลข
เออ
อ่าแล้วก็ ก็ก็มาทำงานก็เป็นคนที่แบบ แบบไม่ชอบอยู่ในใต้บังคับใครอย่างเงี้ยชอบเป็นเด็ก
เป็นนายตัวเอง
ชอบเป็นนายตัวเองก็ทำงานลง
แล้วมาได้พ่อไอ้เฟิร์สเมื่อไหร่
บอกได้ใจแตกโดนมอมมา
ไอ้นี่ แม่เขา
ก็มาแต่งงาน
สู้ชีวิตนะเนี่ย
มาแต่งงานตอนที่มาทำงานการบินไทยอ่ะมาขายของในการบินไทยแฟนทำงานการบินไทย
แต่ฟังดูดีนะ
อ่า แฟนก็ทำงานการบิน
มาขายของการบินไทยไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตส
อ่า ไม่ได้เป็น
อ๋อ
<laughs> มาขายกับข้าวอย่างเงี้ยช่วยช่วยอาขาย ขอแบงค์ขอแบงค์ช่วยอาขายก็มาเจอแฟนก็แต่งงานกัน
อ๋อ
แต่งงานกันก็
นี่พ่อเป็นกัปตันเลยเหรอขับเครื่องบินเลยเหรอ
เขาหลอกเขาหลอกไปพาไปเที่ยวแถวแถวว่างหลัง
นี่ลูกมันลูกพี่เขาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็หกสิบบาท
มันเป็นอย่างเงี้ย ดูดิจะเป็นเรื่องเป็นราวมีเหตุมีผลดูดิ เดี๋ยวลงหมดทุกคลิปนะไอ้เฟิร์ส สวยแล้วเนี่ยอุตส่าห์ชมเชยไว้
ก็มาเจอแล้วก็แต่งงานค่ะก็ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งธนค่ะก็เริ่มมาค้าขายตรงนี้จากเล็กๆก่อน จากขายข้าวผัดอะไรเล็กๆขายก๋วยเตี๋ยวเล็กๆแล้วก็เลิกก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าเหนื่อยมากคนเดียวก็ไม่มีคนช่วยก็เริ่มมาทำข้าวแกงจากถาดเล็กๆก็ขยายขยายขยาย
ไอ้นี่ยังตัวเล็กอยู่
เล็กมากอันนี้อันนี้เพิ่งหกขวบเอง
อ๋อ
ก็ขายมาเรื่อยๆก็กิจการก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ก็ขยายขึ้นมาใหญ่โตจนทุกวันนี้
โหนี่เห็นไหมใหญ่โต
นี่ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่โตเอ้า
หม้อใหญ่ดูดิ
มึงคิดดูหกโมง หกโมงเช้าเขาตั้งใช่ไหมสิบห้าหกโมงสิบห้าขายเนี่ยจะหมดละแปดโมงเศษก็หมดละ
ก็มาก่อนจะ
ร้อย ร้อยแปดสิบค่ะ
ถูกไหมคะ ร้อยแปดสิบ
เอางงแล้วเห็นไหม
ทอนเงินเกิน
ก็ ก็แต่ขายเล็กๆมาก่อนจะถาดนิดเดียวเอง
ร้อยแปดสิบทอนสามร้อยแปดสิบ
ถาดเมื่อก่อนนี่ถาดนิดเดียวเองก็ขยายขยายมาเรื่อยๆจากเคยลงทุนแค่สองพัน ถึงสามพันก็มาเป็นห้าพันหกพันเจ็ดพันตอนนี้ก็ลงทุนค่ะตอนนี้ก็ลงทุนวันละหมื่น
ต่อวันเนี่ยเหรอ วันละหมื่นโอ้โห
ก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆก็ข้าวของก็แพงขึ้นนะมันก็ว่ากันไปตามตาม ตามเศรษฐกิจ
โอ้ไอ้เฟิร์สไม่จับเลย
พี่พี่เช็ดก่อนเช็ดก่อน ตามเศรษฐกิจอะ ก็มาแฟนเสียตอนเลิฟอายุเพิ่งจะเรียนมหนึ่งเทอมสอง
มหนึ่ง
มหนึ่งเทอมสอง
หมายถึงพี่เหรอ
ลูกชายตอนแฟนเสีย
อ๋อ
ตอนเลิฟได้มเรียนอยู่มหนึ่งมหนึ่งทวีทาก็แฟนมาเสียเป็นโรคมะเร็ง เราก็สู้มาไม่เคย ไม่เคยร้องไห้ฟูมฟายว่าจะเลี้ยงลูกไม่ได้จะส่งเสียลูกไม่ได้ไม่ใช่ ความตั้งใจสูงที่สุดคืออยากให้ลูกจบปริญญา นั่น
แล้วมันจบไหม
จบแล้วค่ะ <laughs> รับปริญญาแล้วเนี่ย
เออ
นั่นคือความภูมิใจของเราพี่สวัสดีค่ะ
ย่า แต่งงานหนเดียวด้วย
ไม่ยอมแต่ง
กับกับมหา มหาสุมา
ไม่เจอพี่นานเลย
ตอนงั้นย่ายี่สิบเจ็ด คุณตาเท่าไหร่
ไม่ชอบ
ห้าสิบหก
ไม่ชอบไปเล่นพี่ไทย
แต่งได้ไม่นานปุ๊บคุณตาเสีย ไม่เอาละคนใหม่ไม่เอาละ ไม่เอา
แม่บอกว่าให้แต่งไม่บอก
เออ ภูมิใจไหมลูกสาวคนนี้
ก็ดีอ่ะ
ขยัน
ต้องถามมาพี่
ขยัน การเงินไม่เคยเจอ
เนี่ย
เออ
ให้ตลอด
ทุกวันนี้ก็ยังให้อยู่เออ
ไม่ไม่มีไม่อยู่ไม่ได้
แล้วเขาทำกับข้าวเก่งเขาทำเอง
ตั้งอายุสิบห้าสิบสี่ก็ทำกับข้าว
ทำเองเหรอ
ทำ
อ๋อคุณย่าไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนก็หรอก
เออเก่งนะ
ก็ซื้อหนังสือมาอ่านดูอะไรดูทุกอย่าง เก่งมากเลยอาจารย์ยังกลัวเลย บอกโอ้ฉลาดมาก การตามหมู่บ้านก็ยังไปโรงเรียนเลย ตามหมู่บ้านเออ
มาตามเหรอเหรอมาตามว่าให้มาเรียน
ไปเรียนต่อ ไม่ยอมเรียน
นี่ขนาดครูมาตามให้ไปเรียนยังไม่ไปเหรอพี่ เพราะว่าค้าขายดีกว่า
ชอบชีวิตอิสระ ก็เรียนไปนี้ก็คงสบายแล้วค่ะ
ทำ ทำโรงพยาบาลอยู่
เฮ้ยไม่จริงอ่ะ
ปีกว่ามั้งก็ออก เรียนเก่งนะเรียนเก่งทุกคนเลยลูกจัด
อ้าวอาชีพที่สุดคือชอบทำดอกไม้
แต่ยังไม่ได้ทำ
เขาหัดมาหมดไปหลายหมื่นเขาเรียนมา
ขอไปหัดไปหัดทำดอกไม้
กินอะไรอีกคะพี่ต้มยำไหมคะ
แต่คนหัดที่เขาออกปากว่าขยันมาก
ต้มยำขาหมู
เดี๋ยวเรามาต่อ วันจันทร์หน้าเพราะเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้มา ขอบคุณครับย่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ
เอากับข้าว
อ้าวกับข้าวยัง
เอาไปลืมกับข้าว
แม่ไม่เอา
สองถุง
นี่ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ